สวัสดีค่ะ สบายดีสบายดี นี่ อ่า มือนี้นางเลยเอ้ย พ่อถ่ายอย่างนี้ได้ไหมไส้ปลาอย่างเงี้ย
ได้ไกลๆไม่เห็นเหรอ
ได้เหรอ
อืม
ครับ
เสื้อผ้าเหรอครับ
เอ้า ตัวเองเก็บมาเองไม่ nangnaree จะทอดปลาน้ำคลอง อย่าอย่าคิดแล้วเครื่องเหาะกันได้นะลูกเนอะ
ครับ
ตลาดดิไอ้กันบอกเก็บเครื่องมา
ผ้าเช็ดตัว
อาบนี่แล้วก็ไปเลยลูกสนะ
ก็อืมไม่กันไปก็จะอ่านนี้ครับ แต่ผ้าเช็ดตัวแล้วครับ
ในห้องแม่มั้งโอ้ มีดไม่คม นี่ อันนี้ อันนี้เขาเรียกปลาอะไรจ๊ะ
ปลาตะเพียน
บ่บางบางค่อยห้องปลาอัน
ปลาปลาคล้ายๆปลาตะเพียนเนี่ย
ปลาแต้บ
ตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
ปลาแต้บเดี๋ยวก่อนเขาไปรับมีดก่อนมีดประคม
อืม
โอเค ดูบรรยากาศดิ วันนี้มาเชียงของก็ต้องกินปลาน้ำโขงใช่ไหม
อือฮึ
เย็นนี้
ที่ละเอียดยิบเลย ทอดใช่ไหม
จ้ะ
ทอดต้องบ้างถึงกระดูกแล้วทีทีพอนั้นอีก
อ๋อโอเคตัวนี้อนุโลม
มันให้มันกินก้างได้ไง เราจะบ้างละเอียดยิบเลย
อ๋อจ้ะตัวนี้อนุโลม ถ้าไปไส้ขี้ข้างในนะ เดี๋ยวมันลงท่อมันจะตันท่อ ไส้ตรงนี้แหละ นิดหน่อย เดี๋ยวเย็นนี้จะกินพันปลากันบุญโฮมโทรมา บอกว่า จะพันปลาแบบเล่าๆสมัยก่อนว่าสัน
อืม ละเอียดเออถึงกระดูกไงนะ
จ้ะ
เวลาทอดจะได้นั่นน่ะเออนั่นแหละอะไรงั้นแหละ
ป้าวอนทำอะไรกินไม่รู้
ก้างจะได้ไม่ติดคอ
อืมคลุกคลุกเกลือทอดเนาะ
เจ้า
อร่อยนะกินกับแจ่วเออวันนี้ nangnaree จะขุดจินายด้วยนะ
อือหือทำหลายอย่างจังเลย
โอ้คิด
โอ้ปลาเยอะจังเลยนี่ทำหมดนี่เลยเหรอ
น่าจะหมดนี่เลยจ้ะพ่อ
โอเคได้แค่นี้ก่อนจะทำไปก่อนแล้วกัน
จ้ะเดี๋ยวทอดทีเดียวเนาะ
บ้างทีๆอย่างนี้ฮะจะได้กินก้างได้
อย่างนี้ถูกไหมพ่อ
ถูก
นี่นะ
ทีวันนี้อีก
เลอเจ้าเจ้า
แต่เขาต้มนะถ้าทอดนี่คงจะกินก้างได้มั้ง
อืมปลาอย่างนี้ทอดได้ ยิ่งทอดทอดเหมาะเลยนะ
ก็กินก้างกรอบดีมั้ง
อืม
ไม่ต้องถี่มากหรอกเอาพอเอาพอแบบทอดได้กรอบแล้วกัน
เจ้า
โอเค
โอเค ทอดแล้วทอดเลยจ้ะ ลืมถามพี่เขยว่าปลาอะไร ค่อยว่าเป็นปลาแต้บอ่ะอืม
แปลกๆไม่ใช่แปลกตัวใหญ่ดิ
เยอะๆเลยพ่อ นี่แหละปลาแต้บปลาน้อยปลาเก็ตทีมันบอกได้สองหม้อไม่ต้องเสียเวลาป้าวอนทำกับข้าวเสร็จแล้ว รอกินแล้ว วันยังกินวันบริยินเฮ้ย
ไปตรงนี้ก่อนก็ได้ดับแล้ว
เหรอ
ไม่รู้อะสองอันพอดีแหละอืม
เอ๊ะเฮาเฮาซื้ออันแก๊สอันนั้นต่อพอเท่าบ่ดีอะ
แก้อะไร
แก๊สที่พอเท่าผ่อนอยู่อะ
ไว้ตรงไหนนี่เหรอ
มาเปลี่ยนอันนี้ อืม
นี่มันเป็นแบบฝังเหรอ
เจ้า
ให้พี่แล้วเขาใช้ไงมันเป็นแบบฝัง
เอาตั้งก็ได้แบบฝังตั้งก็ได้ เหมือนของพี่บอลเลยไปดูของพี่บอลก่อนว่า เป็นยังไงเนาะ
มาทำอะไรกิน
เจ้าจีนายทอดหน่อนี
โอ้โหเสร็จยังเสร็จยั่งรอแป๊บนึงจะกิน
เจ้าจีนายกินเจ้าจีนายกับอันนี้
ข้าวสวยมีไหม
บ่มีแหละบ่ได้นำบ่ได้มี ไปซื้อไอเย็นให้เอาวะ
ข้าวเหนียวก็กินข้าวเหนียวก็ได้เป็นไรกินนี่ไม่อร่อย
กินบ่ กินเดี๋ยวค่อยไปซื้อไอเย็นไอเย็นห้องไว้อืม
อะไรก็ไปเตรียมข้าวไง
เจ้า
ต้องวางไว้เด็กเขาถ่ายต่อผมกลับด้าน
นี่ไกลละ
แตะ มันแตะแล้วมันหลุดได้ก็คือกลับด้านนี่แตะเนี่ยแต่ไว้นี่มันมันไม่โค้งตามอ่ะ
อืม
มันต้องซื้อแบบที่มันโค้งจะซื้อสักทีต้องเลือกดีๆนี่ไม่โค้ง
อันนี้ซื้อร้านทุกอย่างสิบบาท
สิบบาท แล้วมันก็กลับแล้วมันก็จะกินเนื้อเนี่ย
อืม
อย่างนิดนึง
แล้วมันก็ฝืดๆนะคะเนาะ
อืม
มันไม่ลื่นๆ
ถ้าถึง เดี๋ยวหาก่อน
ไม่มีค่ะ อันเดียวเนี่ยทัพพีนะ
อืม
อันนั้นยิ่งร้ายเลย
ทิ้งไปเลยเนี่ยเอาค้อนมาทุบๆให้มันนะ
ใจร้อนยิ่งกว่าไฟที่ที่เคยจะไปทำงาน ก็เลย
ไปแล้ว
ยัง
เรากินก่อนใช่ไหม
เจ้า
เออกินก่อนเลย
ไม่รอเรากิน
เออได้เสร็จได้นิดนึง
หัวหัวเพราะเอียงไปตรงหัว เจ้า กลับด้าน
เอาได้แล้วนะปึ๊บโอ้โห
ด้านโอ้กรอบพอดีเลยค่ะนะ
โอเคเอาโยเกิร์ต
ต้องอันนี้นะบ้านค่อยยำน้อยก็กินกับแจ่วน้ำผักปลาทอดอยู่นี่นะ
มีไหม
บ่มี หมดหน้าน้ำผักแล้ว
ก็ดีแหละ เสร็จเลย
โอเค เดี๋ยวไปดูตอนกิน เดี๋ยวไปเดี๋ยวค่อยไปรออยู่บ้านประวอนเด้อเดี๋ยวค่อยเอาจานนี้ไปก่อนเนาะ
แค่นี้ไปเลย
โอเคจ้ะ
ก็ให้กินเลยไม่ต้องรอค่อยหรอกค่อย
เจ้า
ทอดตามไป
ว่าจะไปตอนกิน
แล้วก็ถ่ายถ่ายเทปไปดิตัดต่อนี่เรียบร้อยแล้วมาได้เลย
ก็มาถ่ายตรงนี้หน่อย นี่มาแล้วอาหารปลาบอน นอทอด อ๋อโบเป็นยัดไส้มันนะเออบอนทอดมาได้เนาะ
ครับ
โอ้ นี่เจลจีไหน
ถูกละ
เดี๋ยวมื้อนี้
นอนจุกไข่ทอด
มื้อนี้จะไปขุดจีไหน
เอาไอ้กัดไปขุดไหม
ชาติคนละไส้เดี๋ยวแม่เอาไส้ฮื้อไส้
มันแหละ
เออ แบตหมดกระชาร์จไว้
หมดด้วยไวหรอ
ก็อินเกมกับแบตบ่ที่มีไล่
เมื่อกี้แบตเหลือสามเปอร์เซ็นต์เองอะ
กินข้าว
ปลาทูทอดโอ้ มาเก็บกินตุ๊ดปลาทู มาเก็บชอบตุ๊ดปลาทู
อ๋อสอบตูดหรือว่าสอบตูด
เร็วเร็วเร็ว มาเก็บชอบตุ๊ดปลาทู
หรือว่าสอบตูดปลาทูนะตูดปลาทู
นี่นี่คือวิธีตุ๊ด เอ้า ตุ๊ด ตุ๊ดป่ายำน้อยนะมักเทเนอร์ตุ๊ดป่า เห็นบอกเฮ็ดเฮ็ดเข้าเป็นนี้
เข้าเป็นข้างนอกแล้วก็อันนี้ใส่
เอยแกมว่าเป็นยังก็อายเอยแกมเป็นซูชิเมืองลาว
เอาป่าใส่
เอยแกมอยู่ในเอยแกมกินห้าตุ๊ดพุ่นแหละ กันน้องขึ้นรถเมล์ไปในกันฮู้บอก
มาแล้วกินมากินข้าวกินมาสองจุดแล้วเนาะอร่อยเนาะ
น้องขึ้นรถเมล์ไปกับไอ้เค้ก
เอามาเก็บก่อนมันน่าเอาบ่เอา
ครับ
ไปเบิ่งหนัง
จุดบ่
เออมันได้สามแล้วละมันบ่มี
นะครับ
บออันไปเป็นเพื่อนด้วยเค้ก
อย่า
เบิ่งมาเก็บกินตุ๊ดขึ้นมาเบิ่งดู
มันต้องมีประโยชน์
ตุ๊ดมีประโยชน์ อ่านี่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 
นี่มาบอก
ครับนะเอาปลาน้ำคลองได้ไหมเอาวันปลายังปลาแตบ
งั้นเราเอาปลาทู
อืมป่าป่าปีกแดงป่าเมี่ยงไหมมันมีกลางป่า
เป็นบางทีทีละนี่เฮ็ดเป็นแบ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 น
สุสิอะเนาะนางเนาะ
ซูชิเมืองลาวหนาว
อืม
มื้อนั้นมาเก็บ
เนี่ยกี่บล็อกเนี่ยบล็อกเดียวอ่ะ
หนาวมันมาเก็บได้กินอันตุ๊ดสิแหละไม่ทอดปลาทูบ่มีตุ๊ดมาเลยกันเลยเฮ็ดข้าวแมวให้กิน
เออ เออเออเออเนี่ยเป็น
คุกคุกคุกกับอันข้าวเจ้า <laughs> มาเก็บกินข้าวแมวก็มี
เป็นคำแล้ว
มักอันเห็นปลาอะไรต้องกินตุ๊ดอย่างเดียว
แม่น แม่น
นี
เออ่เออเป็นสองวันแล้วนะเนาะเป็นสองวันแล้วเนาะ
ฮุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเนาะ
นะเอามีดมาหั่นเป็นคำเป็นคำไปนะเป็นซูชิ
ไม่ไหว
นี่เอามะนาวกัดตุ๊ด <laughs> เข้าใบเกลือกันสิแหละเนาะยำน้อยกินข้าวใบเกลือนะ
เนาะ มีอันนี้อยู่ไหนนี่ดูซอสไส้เห็นหนู
นี่รสไส้นะ
หนาว
นี่นาบูฮูติตุ๊ดนี่ แม่บปันให้กิน <laughs> เอาเกลือทาก็ได้หนาวทางกลางนะกินข้าวใบเกลือนะสิแหละ
รอจุบไข่ทอด
เจียวที่ไหน อันนี้กะเดี๋ยวอีไทยคลิปอยู่ในอันเจียวที่ไหนนะไม่ได้ทายเถอะเดี๋ยวมือแรงก่อน มือแรงไปขุดก่อนขุดแล้วค่อยไปตำ
กันไปขุดไหม
ขุดแม่ได้กัน
ไปกวนขุดแม่กันเนี่ยขุดที่ไหน
โตมาขุดจีนายไปให้ยายกินยายมักบอก
มาทันหอบพออีเป็นลมหอบหอบ
นั่นแหละมื้อนั้นไม่เลยเอาฮื้อแบ่งไปฮื้อกินแม่ให้ได้แม่ทอดกินน่ะ
ครับ
ไอโตก็กินอ่ะ
พ่อพ่อก็กินบ่เจดากินบ่ล่ะเออมื้อนี้ไปขุดเลยมื้อนี้ขุดได้จีนายไปตอนใหญ่ใหญ่มันสมๆแหละเอาละไอ้โตมากินข้าวแล้วมื้อนี้เตอเขาเสียกินข้าวเหนียว
เจียวที่ไหน
เจียวจีนาย
อร่อย
มักแท้ก็เจียวจีนาย
เจียวที่ไหนเนี่ย
หมดไฟ
เฮ้ยไอ้โตไปอยากเข้ากอง โอ้ยโตเป็นหนุ่มแล้ว
ถ้ากับตุ๊ดทั้งหมดเอาตุ้มบ่หั่นมาเก็บหมด
นี่ อ่ะไอตัว
โอ้
ทายไม่ลีตัวไปยักเข้ากองเถอะ
มาเก็บเก็บตุ้ม
ทายอีกสามนาที โอ้ยหัวมาเก็บ
มาก
ตัวอยู่ทางนี้ยังแซง
อืมที่เหลือเป็นใหม่สุภาพ
พี่ไปห้าคนงานไม่ของกินติ๊กๆต้อง
บุญบุญ
คนงาน
ห่วง
กินเจียวที่ไหนปะวอน
มันจีเทกันลุม
อ๋อ อันนี้ปะวอนทอดแล้วก็จีมะเผ็ดเมื่อพริกหนุ่มแล้วก็ไปใส่จีนายเนาะนั่น
อ้าวไม่ควรอ่ะ
หมดแล้วแล้วก็เอาห้อมใส่
อืมอืมเหมาะ
กำตุ๊ดก่อนนะ
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินค่อยอีบายเจียวคุณ
พอจะกำตุ๊ด
อ๋อ
กำตุ้นเนี่ยกำตุ้นแก้ว
กับตุ๊ดปลาทูนี่
อืม
บอเจียวต้องกินแบบนี้ถ้าจะอีบายนะ
นี่ครับกินนี้ครับ
เออใบแก้วนะต้องใบกลมๆ
เหมาะนี่
แล้วก็จำเอามันใส่ถ้วย
เออ
แล้วก็อัน
นี่ครับ
แล้วก็เฝ้าเตาไฟเนาะ
กินเป็นไหมครับ นี่คือการบายแจ่วฮะ
บอแม่นบายเจียวแบบนี้
ไปแก้ว
แล้วก็บิดเอาที่ข้างมัน
มีตุ๊ด
ทำไมแบนจังเลยครับ
จำ
เป็นการบายแบบกินข้าวเปลืองไม่เปลือง เปลืองข้าวครับ
ไปแก้ว
เราก็
จริงมันมันบายตุ๊ดไหน
ไปแก้ว
เอาปลาครับใส่ไปอย่างเงี้ยนะฮะ
ซูชิเมืองลาว ซูชิเมืองลาว
นี่ครับ บายแจ่วครับ
นึกว่าแฮมเบอร์เกอร์ลาว
กินครับ
ไปแก้วไปแก้วไป
อื้อหือนี่การบายแจ่ว
ไปไปก็ไปแก้ผิดอ่ะ
โอเคตอนนี้กินปลา
สมัยก่อนประเทศจังซี่เลยเพราะว่าลูกหลายเก็บเอ้ย
โอเค เดี๋ยวจบคลิปกันเลยเดี๋ยวไอ้โตจะอันอยากเข้า
กินข้าว
ไปทุกคนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เอาเก็บเอา